การประชุมสุดยอดอาเซียน อาเซียนซัมมิตครั้งที่ 35 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้อง ที่ประเทศไทยเป็นประธานในระหว่างวันที่ 2-4 พฤศจิกายน 2562 ที่กรุงเทพและนนทบุรี ประเทศไทยได้จัดเตรียมของขวัญและของที่ระลึกสำหรับผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน และผู้นำประเทศ External Partners พร้อมคู่สมรสในช่วงการประชุมครั้งนี้ซึ่งของขวัญสำหรับคู่สมรสผู้นำประเทศ External Partners คือพวงมาลัยเงินบรรจุในกล่องสำริดลงยาสีสลับ เช่นเดียวกับที่มอบให้กับคู่สมรสผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน เมื่อครั้งการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 34 ที่ผ่านมา เป็นผลิตภัณฑ์ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน หรือศักดิ์สิทธิ์ พวงมาลัยเงินจากร้านบ้านเงินประดาพรจังหวัดนครพนม และกล่องสำริดลงยาสีสลับจากบริษัทนารายพันธ์จำกัด สำหรับพวงมาลัยเงินจากร้านบ้านเงินประดาพรอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม นางสาวนฤมลทรใจ ครูช่างศิลปหัตถกรรมประจำปี 2557 ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนหรือศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นผู้ออกแบบ ซึ่งพวงมาลัยก็คือการนำดอกไม้หลายๆดอกมาร้อยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และพวงมาลัยเองคนไทยยังถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า นิยมนำไปใช้ในงานมงคลต่างๆ ทั้งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการที่คนไทยต้อนรับ มีมิตรไมตรี และให้เกียรติผู้ที่จะมาเยือน โดยพวงมาลัยเงินครูนฤมลมองว่ามีความคงทน ไม่โรยรา และเก็บรักษาได้ตลอดไป นอกเหนือจากการเก็บเป็นที่ระลึกแล้ว พวงมาลัยเงินยังสามารถนำมาเป็นเครื่องประดับ คือการนำมาเป็นสร้อยข้อมือได้อีกด้วย พวงมาลัยเงินจะประกอบด้วยดอกไม้ 3 ชนิด คือดอกมะลิ ดอกกุหลาบ และดอกรัก ที่มาร้อยเป็นมาลัยกร ซึ่งการประดิษฐ์ดอกไม้เงินที่ให้เหมือนดอกไม้จริงมากที่สุด ครูนฤมลได้ลองผิดลองถูก จนออกมาสวยงามอย่างที่เห็น ส่วนในขั้นตอนของการทำ มีทั้งความละเอียด ปราณีตและบรรจง เป็นการทำด้วยมือทั้งหมด ตั้งแต่การหลอม รีด ขึ้นรูปและนำมาประกอบ ซึ่งต้องใช้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญและความชำนาญเท่านั้น ของที่ระลึกทุกชิ้นครูนฤมลเป็นคนร้อยเอง โดยการร้อยจะเป็นเหมือนการร้อยพวงมาลัยจริงที่เป็นดอกไม้สด โดยจะมีอุบะ3สายที่มาจากแนวคิดหลักในการเป็นประธานอาเซียนของไทย ก็คือ 1 ก้าวไกล 2 การร่วมมือร่วมใจ และ 3 ความยั่งยืน ทั้งยังสอดคล้องกับตราสัญลักษณ์สำหรับการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของไทยอีกด้วย